สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่มีพระอาจารย์เสรี เป็นผู้อำนวยการศูนย์ เป็นผู้พัฒนาริเริ่มแห่งนี้นะครับ เนื่องด้วยศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้นะครับ การขออนุญาตสร้างวัดเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะครับ พระอาจารย์เสรีจึงขยายพื้นที่ ออกไป4 ไร่นะครับ โดยเงินหลายหลักสิบล้านบาทครับ เพื่อสร้าง หรือยกฐานะของศูนย์แห่งนี้ให้เป็นวัดนะครับ
ใส่สองน้ำอาบน้ำซักผ้าก็ยังเหลื่อมแป๊กอยู่โอ้เป็นยังเหลื่อม
เมื่อญาติโยมได้ยินข่าวนะครับ ก็นำพระเครื่อง พระสมเด็จสายวังมาถวายให้พระอาจารย์เสรีนะครับ เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกให้กับ ผู้ที่มาร่วมบุญนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พระอาจารย์เสรีก็นำพระชุดนี้ ส่งเข้าประกวดเพื่อให้คนอื่นช่วยดูนะครับ พระอาจารย์เสรีรู้พระธรรมเป็นอย่างดีนะครับ แต่เรื่องพระเครื่องเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยจากความรู้จากญาติโยมนะครับ วันนี้อาจารย์บอยได้เดินทางมาตรวจสอบพระให้พระอาจารย์เสรีนะครับ เพื่อ ความสบายใจของผู้ให้นะครับ ผู้ให้ต้องให้ของแท้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์เสรีนะครับ ประชาชนทั่วไปที่ได้รับพระนะครับ ที่ก็นำพระมาตรวจกับอาจารย์บอยเป็นประจำนะครับ เพื่อที่จะมอบให้เป็นที่ระลึกกับพนักงานในบริษัทนะครับ วันนี้พระอาจารย์เจดีมีความตั้งใจจะนำพระชุดนี้ มอบให้กับญาติโยมที่มาร่วมบุญสร้างวัด กับพระอาจารย์เสรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอาจารย์บอยตรวจสอบแล้ว พบว่าพระชุดนี้มีเสน่ห์ ตรงไหนดีตรงไหนนะครับ
มันเป็นแก้วอ่ะพี่ลำไย มันเป็นแก้วอ่ะ
เออผมก็ว่า
มันไม่ใช่เหล็ก
ไม่ใช่เหล็กเลยมันหนักนะอาจารย์หนักมาก
มันเป็นแก้ว
กราบนมัสการครับ สวัสดีครับอาจารย์บอยครับผม
เจริญพรเจริญพรท่านอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม
อาจารย์บอย
ครับผม
มาที่นี่พระเยอะขนาดไหนครับถึงอยู่กันเลย
โอ้เยอะครับเยอะเยอะมากเดี๋ยวก่อนนึกว่ามาเปิด
อลังการ
บ้านเจ้าสัว
ครับ
แต่เปล่าเลยมาเปิดที่สำนักไอ้แถวนี้ว่ามาเปิดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
ที่ พระอาจารย์ได้รับมาจากคหบดี
ครับ
เก่านะครับแล้วก็เป็นเจ้าขุนมูลนายเก่า
ครับ
ก็ไม่ต้องตกใจแล้วครับพอบอกว่าได้มาจากคหบดีเก่าหรือเจ้าขุนมูลนายเก่านี่เราก็จบแล้ว
คือเขามีที่อยู่ริมถนนบ้านเขามีที่อยู่ริมถนนสุ
สุขุมวิท
ขุมวิท2 ไร่ เนี่ยนะครับ เขาไม่รู้ว่าเขามีขนาดไหน บ้านอยู่ติดริมถนนเลยนะครับ เป็นบ้านนะครับ ไม่ใช่อาคารพาณิชย์นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ก็ได้รับถวายมา นี่ พระอาจารย์ครับ พระชุดนี้ตั้งใจยังไงครับ
ตั้งใจอยากให้ท่านแผ่บุญบารมี
ครับ
เพื่อ ยกฐานะศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกให้เป็นวัดให้สมบูรณ์
ครับ
ฉะนั้นก็เลยอาศัย บุญบารมีพระสมเด็จนี้โดยการให้คุณไตรเทพอาจารย์บอยเนี่ย มา
ช่วยประชาสัมพันธ์
ช่วยประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
ครับ
บอกบุญญาติโยมด้วย มาร่วมช่วยกันสร้างวัด
ไม่ได้บอกบุญด้วยราคานะครับบอกบุญด้วยความศรัทธาล้วนๆ
ด้วยศรัทธา
ราคาไม่ได้กำหนดนะครับราคาพระอาจารย์ท่านไม่ได้กำหนด
ไม่ได้กำหนด
มอบให้เป็นที่ระลึก
มอบให้เป็นของมงคลกลับไปเลยนะครับว่าใครเดินทางมาทำบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ครับ
หรือว่าจะ โอนผ่านบัญชีของพระอาจารย์ลงมาก็แล้วแต่
ครับ
แต่ถามว่าเจาะจงได้ไหมไม่สามารถเจาะจงได้นะครับเพราะว่าเป็นการ เขาเรียกว่าให้พระท่านเลือกคนเอง
ครับ
ว่าสมควรที่คู่ควรที่จะได้พระองค์ไหนไป
ครับผมพระอาจารย์
แต่เพียงแต่ว่าโชคดีตรงที่
มีหลายหมื่นองค์
ไม่ได้กำหนดราคา
พระอาจารย์มีหลายหมื่นองค์หรือ รวบรวมแล้ว
เอาเป็นว่าเอาเป็นนับเป็นถาดดีกว่านับเป็นถาดดีกว่า
หลายถาดมีหลายถาด
นับเป็นถาดเพราะว่าเอาเป็นถาดดีกว่าถ้านับเป็นองค์ดูสูงดูมันจะเหมือนเยอะเกิน
คือ ผมอ่ะ
นับเป็นถาด ก็คืออย่างเป็นถาดเป็นถาดก็เป็นเกือบ100ถาดได้นะเป็น100ถาดได้ถ้าเราวางจริงๆห้องนี้ก็เยอะแยะเต็มไปหมด
โอเค ครับ
แต่ถ้าจะตรวจจริงๆเอาแบบให้แบบ ทั่วทุกอนูห้องนี้เต็ม
ครับ
ห้องนี้เต็มนะ
คิดว่าศรัทธาญาติโยมที่ดูคลิปนี้นะครับ
พอสำหรับญาติโยม
พร้อมสำหรับญาติโยมที่จะร่วมบุญกับทางวัด
ญาติโยมที่ใจบุญพอ
ครับพระ
คิดว่าญาติโยมของเราใจบุญมากมายอยู่แล้ว
สำหรับญาติโยมที่สงสัยว่าพระอาจารย์เสรีมีความสามารถในการสร้างนะครับที่ผ่านมาเคยฝากผลงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือสาธารณประโยชน์อะไรบ้างครับอาจารย์
ก็เยอะแยะสร้างวัดสร้าง วัดมาหลายแห่ง
ครับ
สร้างวัดสร้างโรงพยาบาลสร้างมหาลัยมา
ครับ
หลายหลายอำเภอหลายจังหวัดแล้ว
ครับ หลายๆจังหวัดแล้วครับผมอันนี้นะครับก็มาสร้างปักหลักสร้างที่นี่พระอาจารย์บอยครับวันนี้เราจะมาดูพระอะไรของพระอาจารย์เสรีครับ
ก็วันนี้เราหยิบยกมาแค่ส่วนหนึ่งก่อนที่ดูแล้วมันก็ค่อยเรียกว่ามันพิเศษหน่อยนะครับอย่างพิมพ์เนี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน
ครับ ครับ
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ก้อนเขาเรียกว่าการ กัดไม่ขีด
ครับ
เพราะเขาจะใหญ่กว่าปกติตรงองค์ที่องค์พระมีขนาดหนากว่า
ครับ
เนื้อแบบพระที่เป็นพระแบบสมเด็จที่ใช้ห้อยกัน
ครับ
เป็นพิมพ์กัดไม่ขีด แต่สมัยนี้เขาไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่าจะเล็กหรือใหญ่จับห้อยคอหมด
เพราะว่าจตุคามเขายังใส่ห้อยคอได้
ห้อยคอหมดครับตอนนี้แค่ให้รู้แต่ว่าแท้ก่อนแท้และทันยศของสมเด็จก่อนห้อยคอหมดทุกคนครับเดี๋ยวนี้ไม่
ครับ
ใหญ่แล้วก็ยิ่งเด่นเป็นเหมือนเครื่องประดับไปในตัวนั้น
ยิ่งดีครับ
เอาก็เข้าไปง่ายๆครับเหมือนสมเด็จเล็กๆฉันไม่ทำฉันชอบทำใหญ่ๆ
ชอบ แบบใหญ่ๆ
เห็นโยมมาใส่บาตรก็ใส่องค์ใหญ่
ก็เหมือนสมเด็จ
มันเริ่ม
ครับ
เนี่ย
นะองค์นี้องค์สมเด็จใหญ่โอ้โห เด่น
เหรียญรักษาว่า ดูเขาเรียกว่าดู smart เลยเดินมาแอคอาร์คไม่มองโอ้สมเด็จมาแต่ไกลเลย
ครับ อันนี้พิมพ์กลับไม่ขีด
พิมพ์กลับไม่ขีด
เราเรียกชื่อพิมพ์นี้เหมือนกับพิมพ์ล้อพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดมีการตั้งชื่อพิมพ์กลับไม่ขีด
มีการครับมีพิมพ์กลับไม่ขีด
แต่เขาทำมาก่อนที่หลวงปู่ทวดจะมีแต่เขาไม่รู้ว่าเรียกพิมพ์อะไร
ใช่ครับเราก็เรียกตามก่อนผู้นิยมของการศาสนาเขาเรียกว่าผู้นิยมในบุคพระเครื่องเรียกตามกันไปเพราะว่าการใช้ชื่อเรียกหรือสรรพนามเรียกพระเครื่องเนี่ยไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดเพียงแต่ว่าเราเรียกให้เกียรติ พระองค์พระรูปพระท่านนิดนึงว่าเราสมควรเรียกแบบไหนนะครับ
ครับ
แต่เนี่ยตรงนี้ตรงที่มันว้าวตรงที่ว่าด้านหลังเนี่ยมีการฝังตะกรุด ลงไปนี่อาจจะเป็นถามว่ามีทั้งตะกรุดทองทองฝาบาททองสำริด เขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่าอยู่ในชุดของการมันปนกันอยู่
ครับ
ที่ว่าบุญวาสนาคนไหนจะได้รับไปแต่ตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงมูลค่าของพระก่อน เรามาดูที่พระก่อนว่าพระแต่ละองค์แต่ละองค์นั้นเก่าแบบไหนก่อนนะครับถ้าเรารู้ว่าพระเก่าแบบไหนแล้วเราค่อยเข้ามาหยิบหรือว่าเข้ามาสัมผัสเอาเองว่าเราจะเอาพระแบบไหนเพราะว่าพระในอนาคตข้างหน้าพระอาจารย์จะมีฆราวาสที่มาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะครับเพราะว่าท่านเป็นพระสงฆ์ก็คงจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกิจทางนี้มากเท่าไหร่ให้ท่านไปทำวาระอย่างอื่นดีกว่ากิจของสงฆ์ท่านมีเยอะแยะอาจจะแต่งตั้งให้ฆราวาสเข้ามาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการทำบริจาคเขาเรียกว่ามาร่วมบุญในการสร้างวัดนะครับในการสร้างวัด
ร่วมบุญ
แต่ตอนนี้เราให้ดูความแท้ก่อนว่าพระ ที่ของพระอาจารย์มีเนี่ยพระอาจารย์ไม่ได้ไปสร้างที่ไหนมา ไม่ได้ไปจ้างปั๊มที่ไหนมานะครับ เพียงแต่ว่าท่านได้รับมาจากมรดกเก่าของผู้มีสกุลนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นข้าบดีเก่า นะครับอย่างที่เราส่องเข้าไปเนี่ย ความเก่าของพระมันหนีไม่ออกนะ กระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยเราจะสามารถบอกถึงสถานะพระได้หลายหลายแง่หลายๆมุมพร้อมทั้งกับมวลสารที่มีองค์ประกอบของมวลสารผสมอยู่สัดส่วนพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะสรุปหรือว่าทำความเข้าใจได้เลยพระว่าองค์พระนั้นมีความการสร้างด้วยหลักของความพิถีพิถันนะไม่ได้สุกเอาเผากินไม่ได้ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตากพรุ่งนี้แล้วเอาวันมาเลยเรามาแจกเลยหรือมาให้เช่าบูชาเลย
ไอ้ประโยคที่ว่าปั๊มตอนเย็น ไปแจกตอนเช้าเนี่ยนะครับ ท่านเล่าใหม่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เซียนคนนี้ไปกลายเป็นผู้สร้างพระแล้ว ต้องเก็บอย่างน้อย5วัน7วัน15วันนะครับถึงเอามาใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อะไรอาจารย์บอย
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
รัตนโกสินทร์
ครับ
พิมพ์ใหญ่รัตนโกสินทร์สังเกตเห็นไหมครับจะมีพระกันสองข้าง นะครับพระกันสองข้างแล้วก็ ถ้าบนข้างบนเนี่ยจะมีเหมือนกับมงกุฎ หรือว่าชฎาครอบอยู่
ครับ
เป็นการพัฒนาพิมพ์ทรงส่วนด้านตรงอกที่เราเรียกว่าเม็ดกิ่ง เม็ดที่เอาไปใช้บรรจุพระกิ่ง
ครับ
เป็นบรรจุพระกิ่งแต่เขาเอามาบรรจุที่เนื้อพระ เป็นส่วนผสมแต่เรียกเป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เอามาบรรจุในเนื้อผ้าชุดนี้ชุดของกับไม้ขีด <coughs> เราไปถึงเรื่องถึงความที่ว่าเขาเอามาบรรจุหรือว่าไงเรียกว่าเป็นกุศโลบายหนึ่งทั้งกุศโลบายแล้วก็เป็นการเสริมด้วยความเป็นมงคล เรา เขาเรียกว่าคาดการณ์ สมัยก่อนนะการสร้างพระกิ่งน่าจะมีการสร้างที่น้อยไม่ได้มีเยอะเพราะพระกิ่งเป็นพระโลหะถูกไหมครับ คนก็อยากได้พระกิ่งสู้อย่างนั้นเดี๋ยวฉันทำเป็นเนื้อพระสมเด็จแล้วเอากิ่งเนี่ยมาบรรจุให้ก็เป็นสมเด็จกิ่งเหมือนกัน same same เหมือนกันนะครับ same same เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้เป็นพระขนาดใหญ่หน่อยนึงก็คือเป็นกับไม้ขีดใหญ่ขึ้นหน่อยนึงรวมทั้งเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปอย่างนี้ดีกว่า
คือไม่มีเหตุผลที่จะทำปลอมพระชุดนี้เพราะว่าใช้เปลืองมวลสาร
มันเปลืองครับมันเปลือง
หนา
เลยนำมาสู่พระกลุ่มนี้พระที่เป็นพระสามเหลี่ยม
ครับ
พระพิมพ์สามเหลี่ยมก้อนเส้านะครับ
ครับ อันนี้สามเหลี่ยมเหรอ
แล้ว สามเหลี่ยมครับนี่หน้าที่หนึ่ง
ครับ
นะหน้าที่สอง
ครับ
เป็นรูปพระแก้วมรกต พิมพ์ฤดูหนาว หน้าที่สามเป็นพระชินราช
พระพุทธชินราช
งงเข้าไป
งงเขาอีก
ทำไม
ทำเพื่อ
ทำเพื่อทำไมแล้วก็ทำคนละเมมคนละหน้าด้วย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วพระองค์นี้ มีกิ่งดำนี่แหละคือข้อมูลของพระที่ว่าทำไมถึงได้มีการทำพระกิ่งขึ้นมาด้วยนะ
มีกิ่งเลย แม่เหล็กอยู่ติดกับ
องค์ต่อมาก็จะเป็นสี ออกดำนิดหนึ่งนะ
อันนี้สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมแต่นี่เล็กหน่อยเล็กปกตินิดนึงคือเข้าสู่ภาวะปกตินะ
ครับ
อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ
ครับ
มาดูย้อนพระองค์นี้ต่อ นะ แล้วอย่างพระองค์นี้มีความเก่าอยู่ในตัวเองครับ แล้วก็มีมวลสารผสมอย่างนี้คือแท้แล้วก็ทันยุคแต่เพียงแต่ว่ารูปร่างพระเปลี่ยนไป ตรงที่ว่ารูปร่างองค์พระเป็นรูปก้อนสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ก็คือขนาดเท่ากับไม้ขีด นะ แท้โดยไม่ต้องมีข้อครหาอะไรเกิดขึ้นนะองค์ต่อมาก็จะเป็น สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเหมือนกับไอสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เป็นก้อนสะอาดก้อนกับไม้ขีดเหมือนกันนะครับ เอ้ยนี่ก่อนเลย สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก้อนเส้า บางคนก็เรียกก้อนเส้านะครับผมเรียกเป็นพระกิ่ง
หมอนขิดเลยนั่น
ครับเหมือนหมอนอิงอะหมอนอิง
หมอนเองหมอนเองเลย
ตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับ พอเรา ส่องเข้าไปแล้วเนื้อพระเนี่ยเราจะมันตัวตั้งต้นคือพระสายวังเนี่ย จะเป็นเนื้อดินเกาดีหนีไม่ออกครับถ้าเป็นเนื้อดินเกาดีแล้วยังไงก็หนีไม่ออกหนีไม่ออกตรงที่ว่าสถานะการมีอยู่ ความเป็นไปได้ นะครับมันเกิดขึ้นกับทั้งสองอย่าง พอเราไปศึกษาเรื่องกระบวนการสร้างว่าวังหน้ามีส่วนในการรับผิดชอบในการสร้างวัตถุดิบชุดนี้มันเป็นวัตถุดิบที่ตอบโจทย์เข้ามาในส่วนของการสร้างของวังหน้า แล้วรูปร่างของพระต่างพิมพ์ทรงอื่นๆเนี่ยที่นอกเหนือจากพระพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟักแล้วเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่เราจะไปเจอหรือปรากฏในรูปร่างของพระในยุคของพระกลุ่มวังหน้านะแต่ก็เป็นพระที่มีการปลุกเสกโดย อยู่ในยุคของสมเด็จโตท่าน ครับเนี่ยความพิเศษอยู่ในเนื้อพระว่าจะมีพวกเหล็กน้ำพีเอ่ยก็ดีเหล็กน้ำพีก็ดีหินศิลาที่คุณก็ดีนะครับหินกรวดหินทรายที่เหลือจากการบดของการทำปูนไทยโบราณก็มีการผสมผสานอยู่ในเนื้อพระเช่นเดียวกัน เนี่ยข้อมูลของพระเนี่ยมันจะนำไปสู่กระบวนการวิเคราะห์ว่าสิ่งของการวิเคราะห์ว่าเป็นข้อมูลของสมเด็จวัดระฆังวังหน้าได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะว่าอะไรครับเพราะการรวบรวมมวลสารไม่ว่าจะเป็นมวลสารของวัดระฆัง แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่วังหน้าเป็นผู้ทำนะครับเป็นการร่วมมือกันเป็นการร่วมมือกันถ้าเราคุยกันเนี่ยก็คือสมเด็จวัดระฆังวังหน้าเป็นการร่วมมือกันนะ นี่คือความหลากหลายของพระ
สีเขียวสีดำสีเหลืองมีหมด
เนี่ย มีหมดครับ สีเขียวสีฟ้าสีดำสีอะไรเนี่ยก็เกิดจากพระที่เป็นส่วนผสมของพระเนื้อสีที่อยู่ในกลุ่มของวังหน้านะครับเป็นกลุ่มของเนื้อสัตตสิริเบญจสิริ
ดูชัดๆก็มีชายเงินชายทองด้วยนะ
ครับก็จะมีใส่เงินใส่ทองด้วยเหมือนกันครับ วัตถุดิบมันยิ่งเปลี่ยนเขาเรียกว่ายิ่งพิถีพิถันมากเท่าไหร่นะยิ่งพิถีพิถันมากเท่าไหร่ความแท้เกิดขึ้นแบบ 100% จนล้นเกิน 100% นะ องค์ต่อมา มาเข้าสู่พระเนื้อเขาเรียกว่า เนื้อปกติ บางคนอาจจะอยากองค์ใหญ่ไปฉันไม่รู้ฉันจะห้อยได้ยังไงเนาะ ขอดูเนื้อปกติหน่อย มีครับของพระอาจารย์ก็มีเนื้อผงเนื้อปกติขนาดปกตินะครับขนาดเล็กปกติของพระอาจารย์ก็มีเช่นเดียวกัน ที่เราหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นพระพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เชียงแสนนะครับพิมพ์ใหญ่เชียงแสนสิงห์สาม นะครับ ใหญ่เชียงแสน
พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่
เชียงแสน
เชียงแสน
สิงห์สาม
สิงห์สาม อันนี้เนื้ออะไรครับอาจารย์บอย
นะครับเดี๋ยวเข้าเนื้อก่อนยัง คอนโทรลไปไม่ถึงเมื่อกี้ใช้
ราชาดำ แล้วก็มีตะไบทองบางสถานด้วยนะ
กลุ่มพวกนี้ครับเป็นกลุ่มของเนื้อ เหล็กไม่ใช่เหล็กไหลไพลาน กลุ่มของเนื้อผงใบลานเผานะครับเนื้อผงใบลานเผา เราจะเห็นคราบของผงใบลานเผาที่เป็นสี เทาๆสีเทาๆพวกนี้นะ
สีเทาๆไม่เข้ม
ไม่เข้มไม่ใช่สีดำแล้วก็ไม่เห็นร่องรอยของผงถ่าน นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของราชันดำอยู่ในชุดของพระราชันดำ
ดำเข้มละเอียดก็มีนะแต่น้อยมากเห็นมา ละเอียดเข้ม
นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของเนื้อราชันดำครับแต่เป็นองค์ประกอบของผ้าที่ผสมด้วยผงใบลานเผานะครับก็อยู่ในพระกลุ่มพระราชันดำเช่นเดียวกัน
ถ้าเราส่องใกล้ๆขยายจะออกเทาๆนะ
ครับส่องเข้าไปที่โครงสร้างลึกๆโครงสร้างต่างเขาเรียกว่าโครงสร้างตั้งต้นเราจะเห็นความลึกในจุดกำเนิดก็เราก็จะรู้ว่ามวลสารพวกนี้เป็นมวลสารอะไรและเป็นมวลสารเก่าไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าลักษณะของมวลสารเก่าเพราะว่าแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์มัน ถมเขาเรียกว่าถมปกคลุมเต็มทั้งองค์แล้วนะ และด้านหลังเขาเนี่ยเป็นตะกรุด อยากให้ดูตะกรุดเนี่ยคือตะกรุดของเขาเป็นตะกรุดอะไรนะ ตะกรุดพวกนี้เป็นตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดทองฝาบาทหรือว่าทองสำริดนะครับ คำว่าตะกรุดสำริดหรือว่าทองฝาบาทเนี่ยเป็นตะกรุดของเขาเรียกว่า หลักการพูดหรือหลักคำมงคลที่ให้กับผู้ที่ได้เอาไปใช้ คำว่าตะกรุดทองฝาบาทก็เหมือนเรามี ความสำริดฝาบาทเนี่ยถ้าพระไม่มีบาท ก็ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ถูกไหม ปิดได้ครับมีบาทก็คือปิดทั้งสิ่งที่อันเป็นมงคลอัปมงคลพอเปิดขึ้นมาก็ได้รับสิ่งที่เป็นมงคลกลับมานะ ลักษณะทองของทองสำริดเนี่ยก็เก่าเป็นแบบหล่อโบราณ เรามาดู อันนี้เป็นเนื้อแดง อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เชียงแสนสิงห์สามเช่นกันนะ แดงอย่างนี้เขาเรียกว่าแดงกวนอูนะครับแดงกวนอูที่ได้มาจากเนื้อดินเบญจสิริ หรือกลุ่มของเนื้อสัตตสิริสีแดงนะ ลักษณะของดินเขาเนี่ย มันจะมันวาว แล้วก็จะมีแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์แทรกอยู่ข้างใน กระบวนการงอกหรือว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงของสภาวะของความมีอายุเนี่ย สอดคล้องกับเนื้อพระสอดไป ในทิศทางเดียวกันกับพิมพ์พระนะ ด้านหลัง <coughs> เป็นตะกรุด
ตะกรุดคู่
ตะกรุดคู่นะครับ เดี๋ยวดูมวลสารนะครับมวลสารกระจัดกระจายทั่วทั้งองค์ไม่ต้องกลัวว่าพระที่มีพระที่พระอาจารย์มีอยู่หรือว่าพระที่เรากำลังส่องเนี่ยจะเป็นพระที่ทันยุคสมเด็จไหมทันยุคสมเด็จครับโดยข้อมูลของการที่มีผงพุทธคุณอยู่ในองค์พระด้วย นี่คือข้อดีในการที่เราขยายให้ดูก่อนว่าคุณจะได้รู้ว่าพระเนี่ย ได้ไปแล้วเนี่ย มีพุทธานุภาพไหมมีพุทธคุณไหมทันยุคสมเด็จโตไหม เราให้ข้อมูลก่อนเลยว่าพระมีผงพุทธคุณของสมเด็จอยู่นะ นี่คือลักษณะของทองฝาบาทหรือทองสำริดนะครับที่มีการหล่อโบราณ จะมีเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมเสน มีการเหี่ยวย่นของเนื้อของโลหะนั้นๆการเสื่อมสภาพของโลหะเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าตอนที่ใส่ตะกรุดลงไปเนี่ย ความชื้นก็ยังคงอยู่เพราะเขาใส่ตอนที่มันยังไม่แห้ง องค์ต่อมาก็จะเป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าเนื้อเบญจสิริ เนื้อเบญจสิริ อันนี้เป็นตะกรุด3ดอก
ครับ
รัตนมงคล3
มัน มีหนึ่งมีสองมีสามมีเก้า
1
108
108
108 109ก็มีนะ
109ก็มี
109ก็มี เขาเอาเลขเก้าเป็นมงคลอีกอย่าง
ครับใช่ก็อยู่ที่เราที่ผู้สร้างเขาก็จะกำหนดแต่ละเลขตัวอักษรหรือว่าแต่ละเลขที่ว่าเป็นเลขมงคลมาให้กับ
นะ มี
การสร้างพระ ในแต่ละ เขาเรียกว่าในแต่ละหัวบ้านหัวเมือง
ครับ
คือช่างแต่ละคนมีความรู้ความสามารถไม่เท่ากัน เราถึงบอกเราอยากให้ทุกท่านดูที่เนื้อหาให้ออก เนื้อหาที่เป็นเนื้อดินเบญจสิริเนี่ย ถ้าเราดูให้เป็นนะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อที่สวยที่สุด เป็นเนื้อที่สวยที่สุดเพราะอะไรครับเขาเป็นดินเกาหลีกลางใสที่นำมาทำเป็นเครื่องเบญจรงค์พอเขามีอายุแล้วเขาจะมันวาว
อืม
ใส่กับเครื่องเหมือนคล้ายๆกับเครื่องเบญจรงค์ แต่ถ้าเราดูด้วยกล้องขยายหรือว่าดูด้วยกล้อง 10x เนี่ยมันจะยังไม่มันหรอกมันวาวหรอกแต่ถ้าเอาไปใช้สักระยะหนึ่ง
อืม
พระเขาจะสวย พระเขาจะสวยสวย เขาเรียกว่าสวยแบบมันสวยเลยแล้วพิมพ์นี้ก็ยังเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์นิยม
เป็นอกล่อง
พิมพ์ใหญ่สุโขทัย
อกล่อง
อกล่องนะครับ
วีอกวี
นะครับพิมพ์ใหญ่สุโขทัยอกล่องนะครับ เข้าตามสูตรตามตำราของพิมพ์ห้างเลย
สุโขทัย
ซ้ายสูงกว่าขวา
อืม
ซ้ายสูงกว่าขวา
แล้วก็ซุ้มข้างหนึ่งก็หัก
นะ
ด้วย
ใช่ครับใช่ ตรงข้างหนึ่งก็คือ ยุบตัว ยุบตัวตามธรรมชาติ ยุบตัวนะ ออกนะฮะแล้วเนื้อเบญจสิริเนี่ยเป็นเนื้อที่
พอขยายแล้วก็มันเงา
เขาแยกออก มันค่อยๆจะมัน
แต่ดูตาเปล่าองค์จริงแล้วไม่มันนะ
วาว
อืม
มันไม่สวยเลยต้องบอกว่าดูตามป่าหรือดู 10x ไม่สวยเลยนะไม่สวยเลยแต่ถ้าคนใช้ให้เป็นไปปัดนิดนึงทำความสะอาดนิดนึงสักหน่อยแล้วก็เอาไปใส่
อืม
เพิ่มอุณหภูมิความร้อนในให้องค์พระเหมือนกับการที่เรา เอาเนื้อเบญจสิริไปอบความร้อน คราบมันที่อยู่ในพระเนี่ยมันจะปรากฏให้เราเห็นนะ และในที่บอกว่าเนื้อเบญจสิริเป็นเนื้อที่น่าใช้เพราะว่าเขามีผงตะไบเงินตะไบทอง
ครับ
แบบครบทุกอย่างผงทั้งผงตะไบเงินตะไบทองแล้วก็มวลสารของสมเด็จก็มีผสมอยู่ในองค์พระเช่นเดียวกัน สวยแล้วเนี่ยดูตะไบทองเนี่ย ตะไบทองใส่ไปตอนไหนครับใส่ตอนที่เขากดบล็อกให้พิมพ์หรือว่าใส่ในตัวที่ผสมพระเลย มาดูตะกรุดด้านหลังข้างหลัง อันนี้เป็นตะกรุดทองสำริดนะครับเป็นทองสำริดที่มีการใส่ขึ้นในยุค ในเขาเรียกว่าการหลอมขึ้นในยุคนั้นนะการหลอมขึ้นในยุคนั้น แล้วก็มีการเหี่ยวย่นตามกาลเวลา อันนี้เป็นอีกเนื้อหนึ่ง โอ้เนื้อสีฟ้านี่ก็มี
ที่ได้รับได้มอบได้ครอบครองก็เป็นมงคลนะ
ก็ ยิ่งกว่ามงคลอีกครับเขาเรียกว่าโชคดี โชคดีแล้วก็คุ้มค่าเพราะว่า พระอยู่ช่วงพระอย่างเงี้ยไม่ได้ออกมาสู่สาธารณชนบ่อยๆแล้วถ้าใครมีอยู่เขาก็จะหวงแหนของเขาบ้างมากเลยนะ ไม่ใช่อยู่ๆว่าเขาอยากไปให้อยู่ๆว่าเอามาแจกให้เอามาแจกให้เอามาแจกให้ไม่ได้มาอยู่แล้วเราจะไปได้ง่ายๆครับแต่ตอนนี้กลายเป็นโชคดีเพราะว่ามาอยู่กับพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่ได้หวงพระอาจารย์ต้องการแบ่ง มาเขาเรียกแบ่งและเผยแพร่บารมีของสมเด็จให้กับทุกท่านที่ศรัทธาใน พระของสมเด็จท่านแต่เพียงแต่ว่าเรามีข้อแม้ให้นิดนึงครับมาร่วมกันสร้างวัดนิดนึง นะครับ
ร่วมบริจาค
มายก ฐานะศูนย์แห่งนี้ให้เป็นวัดเพื่ออนาคตข้างหน้าเพื่อลูกหลานเราข้างหน้าและเพื่อบวรพุทธศาสนาของเราวันหนึ่งใครจะรู้ครับวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีที่อยู่เราอาจจะต้องมาพึ่งวัดก็ได้นะครับถ้าวันนี้เราสร้างไว้เรามาพึ่งวัดเราจะอยู่อย่างเต็มอกเต็มใจเพราะว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งฉันก็เคยสร้างวัดที่นี่ไว้
อาจารย์ก็อันนี้มีก้อนเศร้าอีกอันหนึ่งไหม
ก้อนเศร้าอันนี้ผมไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายแล้ว
ดู
อันนั้นเป็นก้อนเศร้าอะไรครับ
เป็นเนื้อที่มีการลงรักปิดทอง
ครับ
เป็นการลงรักปิดทองผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ครับ
ก้อนเศร้าที่เราเห็นนะครับไม่ได้มี ตอนแรกเราเห็นของพี่มิตรอุดร แล้วจากนั้นเราก็เห็นมากยิ่งขึ้นเรามาเจอนี่เรามาเจอที่อุบล
ครับ
อุบลมาจากสุขุมวิท นี่นะครับ
เอามาจากภาคกลาง
เอามาจากภาคกลางนะครับ
เช่นเดียวกันครับของพี่มิตรก็ได้มาจากคนทางภาคกลางเหมือนกัน
ครับ พระชุดนี้ไม่แพร่หลายนะครับเพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องปลอม
ไม่แพร่หลายไม่ได้ออกไปสู่ข้างนอกนะครับเพราะเรามาดูเนี่ยแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อเนี่ยไม่ได้แพร่หลายจะมี
ครับ ครับ ครับ
รูปลักษณ์ของพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย
ครับ
เป็นพระเก็บเก่าจริงๆนะครับอย่างองค์เนี้ยเป็นพระเก็บเก่าจริงเนื้อสีฟ้าเก็บเก่าจริงแล้วเราพระสดสดมากๆแล้วยิ่งขยายไปแล้วเนี่ยยิ่งสดมากมองเห็นได้ชัดเจนว่าเนื้อพระเนี่ยมีความสดใส มีความสดใส นะครับ และพิมพ์เขาเป็นพิมพ์ใหญ่ อู่ทองพิมพ์ใหญ่อู่ทองที่ออกแบบโดยช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะด้านหลัง
ครับ
เป็นละตัว <coughs> ตาเหรียญกษาปณ์ของรัชกาลที่4พระมงกุฎนะมีการลงผงเขาเรียกว่า
ครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูส่วนที่เป็นตะกรุดทองคำนิดหนึ่งนะครับว่า
ฝังตะกรุดไว้
เก่าดูยังไง
เนี่ยลักษณะตะกรุดนะครับ เนื้อผ้าเรารู้กันอยู่แล้วว่าดูเก่ายังไงตะกรุดเนี่ยที่เป็นเนื้อโลหะให้ดูให้ออกว่าเป็นตะกรุดเก่าแบบหล่อโบราณแบบไหนก็คือจะมีโลหะอย่างอื่นผสมอยู่ด้วยแล้วโลหะหรือว่าเกณฑ์ของโลหะเขาจะเป็นเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์สี เป็นเกล็ดกระดี่
ครับ
เป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมเสนเป็นเกล็ดที่ แทรกกันอยู่ในเนื้อของตะกรุดนั้นๆนะครับ คราบสนิมทองเนี่ย จะต้องปรากฏขึ้นมาให้เห็นสนิมทองเนี่ยเกิดจากวัณณะของ น้ำมันรักกับทองจะไปทำปฏิกิริยาเคมีกัน เกิดการแห้งโดยที่มีค่าออกไซด์ก็คือค่าของ แคลเซียมที่อยู่ในเนื้อของพระ มันลอยขึ้นมาในอากาศ แต่เรียกว่าการเสื่อมสภาพที่จะต้องเกิดขึ้นนะ แต่พอเห็นแล้วเราเห็นกระบวนการพวกนี้เป็นกระบวนการที่มีความแท้และก็เก่าที่ทันยุคตามสภาวะขององค์พระนั้นๆ หนีไม่ออกครับกับกระบวนการนี้แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าพระกลุ่มพระพวกนี้ เราเจอไม่เยอะนะครับเราเจอไม่เยอะ อย่างนี้
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับอาจารย์บอย
อันนี้เป็นเนื้อดินเกาลีนอยู่ในกลุ่มของพระเนื้อกลางใส
ครับ ครับ
เฉพาะเกาลีนกลางใสเนี่ยเราก็หากันให้ควักนะครับ
ตัวนี้
แตกลายเป็นสังคโลก
เนื้อละเอียด
ครับ จะแตกลายเหมือนพระเครื่องสังคโลกครับอาจารย์ แล้วก็จะเป็นเนื้อละเอียดเพราะว่าเขาเป็นเนื้อที่คัดสรรมาโดยเฉพาะเขาแค่เนื้อไฮโซ ทำเครื่องสังคโลกเนื้อไฮโซเลย
ดู ดูเนื้อละเอียดขยายมามันเงาเหมือนหินอ่อนเหมือนหยกเลย
เนื้อละเอียด มันวาว ใช่ครับเป็นเนื้อหินอ่อนคล้ายๆว่าถ้ายิ่งมีอายุมากๆก็จะเป็นเหมือนหินอ่อนเหมือนกับเป็นหยกขาวเหมือนหินอ่อนเหมือนหยกขาวนะครับ
อืม
ใครอยู่ถึงอีก200 ปีข้างหน้าถ้าได้พระองค์นี้ไปนะครับช่วยทำคลิป ทับช่องผมอีกทีหนึ่ง เผื่อผมมีญาณอย่างรู้จะได้รู้ว่าอีก100 ปีข้างหน้าหรือ200 ปีข้างหน้า สภาพของพระเป็นยังไงนะครับ
อืม แต่พระองค์นี้น่าจะถึงนะ
ถึงครับถึง
ดูทำด้วยความละเอียดอ่อน
สังเกตเฟรมนี้
เจตนาของท่านอยากให้อายุอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ สังเกตเฟรมนี้นะครับเฟรมนี้ถ้าตอนนี้พระมีอายุ160ปีถูกไหมครับเฟรมของการงอกของแคลไซต์เนี่ยเขายังงอกตรงนี้ยังไม่เต็มหรอกแต่ถ้า200ปีนะครับถ้าอีกหน่อยเรามีคนทำคลิปไว้เหมือนที่พี่ใจเทพขอร้องเอาไว้ทำทับให้หน่อย นะ ช่องว่างตรงนี้ จะมีแคลไซต์หรือว่าแคลเซียมขึ้นมาจนเต็มก็คือการซ่อมตัวเหมือนที่ว่าที่เราเข้าใจกันว่าเป็นพระสมเด็จพระสมเด็จมีชีวิตสามารถงอกเองได้ แต่เขาเกิดจากการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตที่งอกตัวนี้จะมีลักษณะของ การทับซ้อนขึ้นมาเป็นชั้นๆมากขึ้นแต่ตอนนี้ชั้นที่3เขางอกขึ้นมาแล้วเขารอชั้นที่4ชั้นที่4คือวาระที่200ปี ต้องรอไปอีกนี้อีกประมาณสัก40ปี50ปี ชั้นพวกนี้จะเกิดถมมาจนเต็ม เราจะเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากกว่านี้อีกนิดนึงครับแต่ตอนนี้เราก็เห็นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระแล้วนะ เป็นเขาเรียกว่าการงอกของแคลไซต์3ชั้น
รุ่นนี้ส่งไปประกวดได้รางวัลที่2สงสัยจะมีองค์อื่นสวยกว่านี้อีก
มีองค์อื่นส่วนได้กว่าแน่นอนนะครับ
ก็เลยได้ที่2
เอาไม่เป็นไรครับ